สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเช็คตัวเองว่าคุณได้ไปในจุดเสี่ยงที่ไหนมาบ้างย้อนหลังไปนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Map นะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้ iPhone นะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งวิธีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ซึ่งผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แนะนำให้ย้อนไปดูนะครับ เพราะมันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ได้ดีมากๆนะครับ คือเนื่องจากว่าผมได้เห็นข่าวข่าวหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับน้องคนหนึ่งที่เขาติดเชื้อโควิดนะครับ โดยที่น้องเขาไม่ได้แสดงอาการอะไรขึ้นมาเลยนะครับ แล้วทีนี้พอน้องเขารู้ตัวใช่ไหมครับ ก็ผ่านมาตั้ง 14 วันแล้วนะครับ ผมก็เข้าไปดูใน Facebook ตามข่าวของน้องเขานะครับ ก็ได้ทราบว่าน้องกำลังเรียบเรียงไทม์ไลน์ของตัวเองอยู่นะครับ ผมก็เลยตั้งใจทำคลิปสั้นๆนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าใครใช้ Android หรือว่าใครใช้ iOS นะครับ ก็เลยอยากจะทำวิธีสำหรับคนใช้ Android ขึ้นมาให้ละเอียดขึ้นนิดนึงนะครับ เอาละครับ ขั้นตอนมีดังนี้นะครับ ไปที่แอป Google Map นะครับ หรือที่เขียนว่าแผนที่ หลังจากนั้นนะครับ ไปที่รูปขีด 3 ขีดตรงมุมนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่มีขีดแบบนี้นะครับ โทรศัพท์บางยี่ห้อมันก็จะหน้าจอจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็ไปจิ้มที่รูปโปรไฟล์แทนนะครับ หลังจากนั้นไปที่เขาเขียนว่าไทม์ไลน์ของคุณนะครับ หน้าจอก็จะแสดงวันวันนี้นะครับ ให้คุณเปลี่ยนวันที่ย้อนหลังได้เลยนะครับ เท่านี้คุณก็สามารถจะเช็คสถานที่ที่ไปในแต่ละวันได้แล้วนะครับ ว่าไปที่ไหนและเวลากี่โมงด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ